โอ้ยว้ามาเลยเออ อันนี้เป็นห้องอะไรสักอย่าง อันนี้เป็นตู้โชว์เหรอ แมว <laughs> เอามาเพื่ออันนี้เป็นห้องนอนใช่โอ้ ปีศาจร้ายจ้องมองคุณจากความฝันอยู่ แล้วเอออันนี้ตู้เก็บของ อ่ะเปิด โอ้ยนึกถึงพิซซ่า work work at pizza เพจเลยว่ะ อันนี้ห้องน้ำเอ้ย ได้อยู่ อันนี้อะไร ดูดาวเออ คืออะไรอ่ะ มองชี้ตรงอันนี้ คืออะไร คืออะไรไม่รู้ ขับ เฮ้ย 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 ขับได้เออ ฮะ อ้าว อ้าว เกมอะไรวะเนี่ยขีดร้ายแรง โอ้โอ้ โว้ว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 เดี๋ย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 ว นั่นมันอะไรอ่ะนั่นมันอะไรเอ่ยนั่นมันอะไรอ่ะเลยเรือเนี่ย อ๋อมีแมปตรงนี้ด้วย อีเรือนี่แม่งหน้าเหมือนไส้ว่ะเรืออะไรก็ไม่รู้มาจอดขวางทางเรือคนกำลังขับเนี่ยฮะ มานี่ ผมจะผมจะแกล้งเรือคันผมจะแกล้งเรือลำนี้ มานี่ กวนตีนนักใช่ไหม กวนตีนนักใช่ไหมมาขวางทางเนี่ย ขวางทางเรือคนอื่น มานี่โอ้โหอย่าง dark เลยเอาเค้กไป อุ้ยไฟแดงด้วยอู้ ว้าว อะไร ว้าวเอาเช้าโอ้เช้าพออดหล่อนเลยเรือหายไหมเรือไม่หายด้วย สเปรย์สเปรย์ป้องกันร้ายแรงอันนี้ อ่าเอ้ยโคตรเท่เรือไม่ขยื่นแล้วมันแต่โอ้ยไอ้